เพราะว่าในกรณีเปิดดอกนี่คือทำไงก็ได้ห้ามอุณหภูมิห้ามเลย35เดี๋ยวผมบอกอีกที ครับ ครับ นี้พอเรามาถึงหน้างานปุ๊บเราก็ ไม่เข้าใจขั้นตอนไหนถามนะครับผมตอนนี้เรา กำลังเอาค้อน
ใส่ ใส่ไม้ไผ่ก็ได้อยู่แล้ว
มัน
เป็นสิอ่อนบ่
มันพอโดนน้ำอะครับไปเรื่อยผมว่าพวกพลาสติกมันจะดีกว่า ส่วนแผ่นซีดีนี่พอนานๆไปมันจะกรอบ
เพราะว่าเป็นราวเนี่ยความหมายว่าไม่ได้
ครับ ครับ นี่
ก็ต้องเอา
พอเรานำเข้ามาแล้วหรือ เราบ่มที่หน้างานก็คือส่ง A หรือต่างๆก็ได้เราก็วางปุ๊บเราก็ขึ้นแบบนี้ครับจากนั้น อันนี้ในกรณีถ้าสมมติ นี้ไปเลยนะครับ
ค่ะ
นี่พอครบเรียบร้อยแล้วคือแบบนี้นะครับ ขึ้นแบบนี้เลยผ้า
อืม
ขึ้นให้หมดแล้วก็ถ้าเป็นไปได้คือให้ทึบเลยตรงนี้ อย่าเพิ่งให้มีแสงแดด
อืม
ครับก็คือหญ้าคาให้ดีคือ เป็นฟางข้าวเพราะว่า มันทึบดีกว่าแล้วต้นทุนมันประหยัดกว่าครับผมแต่ถ้าเราใช้แบบนี้เราต้องมาตัวช่วยระบบน้ำ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวผมอีกทีครับ
น้ำมันจะซับ
เดี๋ยวเข้ามาข้างในเลยครับผมจะ ทำตามไปเรื่อย
ขออนุญาตครับคำว่าทึบนี่คือมุงหมดเลยใช่ไหม
ก็คือต้องมี ฟางข้าวปิดมืดทึบเพื่อไม่ให้อุณหภูมิสูงเกินไป
เพิ่นบ่ได้นั่นนะ
ก็
เวลาอากาศมันหลายดอกบ่งาม
เหมือนกันครับ ครับ นี้พอวันที่4นะครับ เอาผ้าลงนิดนึงครับ ลงทั้งผ้าสแลมทั้งผ้าดำนะครับ
อืมอืม
ลงนิดนึง
อืม ใช่
ที่เราลมเข้านี่เพื่อให้เราหายใจได้เพื่อให้เราสะดวกในการทำงาน
อ๋อคือตอนเอามาเรียงนี่คืออันนี้คือยกขึ้น
อันนี้คือตอนวันที่4แล้วครับ
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ยกขึ้นเอ๊ะแล้ววันที่สี่เราก็เอาลงแต่ตอนเอาขึ้นตอนก่อนวันที่ก่อนวันที่สามเอายกขึ้นเพื่อไล่ลม
ลงนิดนึง ครับผม ครับเพราะว่าเรายังไม่เปิดเนี่ยครับ เพราะว่าเราไม่เปิดนี่พอเราเปิดปุ๊บคำว่าเปิดปุ๊บนี่คือเราต้องอ้าถุงแล้วคำว่าอ้าถุงปุ๊บมันก็ต้องเจอหน้าก้อน
อืม
หน้าก้อนปุ๊บมันก็ต้องเจอเชื้อโรค
เชื้อโรค
ได้ง่าย
ค่ะ
เราต้องป้องกัน safety อีกทีเราก็คือเอาผ้าลงเพื่อให้เราหายใจออก
ค่ะ อ๋อลงมิดไหมคะลงเท่านั้น
ครับผม พอให้เราหายใจออกก็ได้
อ๋อ
ครับผมนี่คือผมจะ
ค่ะ
ไอ้
ทำให้ดูเลย
ผ้าเนี่ยครับ
ค่อยๆอ้านะคะ เพราะว่าบางก้อนนะคะ หน้าก้อนก็จะติดมาตามถุง
เห็นไหมครับ
ค่ะ แล้วก็
ว่ามันเชียงไหน คืออ้าให้กว้าง ครับผม
อ้าให้กว้างๆค่ะ
ครับผม
เราจะอ้าทั้งลงหรือว่าอ้าไปด้วยแล้วก็หักคอไปด้วยก็ได้ค่ะ หักคอแล้วก็ ให้หักเฉพาะเอา ข้าวฟ่างแล้วก็สำลีออก
อืม
ให้หน้าเป็น แบบนี้นะคะ
อืม
ออกลม เราก็ต้องปิดประตูเพื่อไม่ให้ลมเข้าเยอะเกินไป ครับ คือถ้าเราดอกใหญ่เร็วหรือว่า เราเร่งเราต้องไล่ลมให้ขึ้นสุดเลยอย่างที่คมบอก ครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ
เดี๋ยวให้เข้าฝั่งนี้ก่อน
พ่อค้าชอบไหมชอบ
อันนี้ถือว่ามันใหญ่เกินไปแล้ว
ใหญ่ครับผม
ครับฟังวิทยากรนะครับทีละห้าทีละห้าครับ
ใหญ่เกินไปแล้ว
ครับเดี๋ยวฟังนะครับ
ล้างมือนะคะแอลกอฮอล์ล้างมือ แล้วก็ล้างมีดที่เราจะนำมาเก็บเห็ดค่ะ แล้วก็มีตะกร้าเป็นตะกร้าเล็กเท่านี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็ เห็ดบดนะคะก็คือเราต้องถนอมมันหน่อยเพราะว่าถ้าสมมติว่าดอกมันแตกอะค่ะ เราก็จะไม่ได้ราคา เวลาเราไปส่งแล้วมีคนมารับเขาก็จะติเรื่องดอกเราเขาก็จะตัดราคาเราลงหน่อย เราก็ใช้เข่งเลยค่ะ นี้การเก็บนะคะ จะไม่เก็บเหมือนเห็ดขอน เห็ดบดนะคะ จะเก็บ ช่วงมันจะมีข้อ เห็นไหมคะ มันจะมีข้อของ แต่ละดอก ค่ะ เห็ดบดก็คือให้เก็บทีละดอก ค่ะ จะไม่เก็บครั้งหน้าครั้งเดียวค่ะ คือให้เก็บทีละดอก ให้เราตัดเลย เขาก็จะว่าให้เราได้เพราะมันแก่ค่ะ เราก็จะมาแต่งหน้าอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ คือเห็ดบดจะมีการเก็บแล้วก็การแต่งหน้า
แต่งานคือต้องเอาออกให้หมดตออะไร
แล้วต้องเก็บดอกกันนะ
ค่ะ เดี๋ยวลอง เก็บเลยค่ะ
เกือบชิดเลยไหมคะ
ตอไอ้
ให้เก็บมันจะมีตอมีข้อของ ขาเห็ดค่ะ ค่ะให้เก็บ
ของพี่เขาเก็บสมิธเลย
ให้เก็บทีละดอกแล้วก็ข้อควรระวังคือห้ามให้มีดเราอะค่ะโดนหน้าก้อน ค่ะ แล้วก็ห้ามโดนแต่เห็ดกระด้าง ดอกเล็ก ให้ไว้ก่อน ให้เก็บดอกใหญ่ค่ะใช่ค่ะ
ตลาดต้องการประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะต้องการคือเขา ห้ามเกิน ห้ามบานเกิน
เรามองไม่เห็น
แต่ดอกเล็กพวกเนี้ยเขาชอบ แต่เราอะเสียกำไร
เพราะว่าน้ำหนัก
ค่ะ เราต้องให้มันเจริญเติบโตขึ้นนิดนึง
ถ้าดอกใหญ่มากถ้าดอกใหญ่มากๆไง
ถ้ามันใหญ่มากๆมันจะเบา มันก็จะเบา ถ้าสมมติว่าบาน
เก็บเสร็จแล้วเชิญ
บานมากๆอะค่ะ
เอาไปตากใช่ไหมคะ ดอกใหญ่มากๆเราไปเป็น
ค่ะ
เดี๋ยวขายนี้ไว้ก็ได้
ค่ะ
ครับคนไหนที่เก็บดอกเห็ดกระด้างเสร็จแล้วเชิญนะครับ
ใหญ่ขนาดนี้
ดื่มน้ำปัสสาวะครับ
ไม่ผมไปดูของเขา
มาดื่มน้ำและปัสสาวะครับ
ขายเลยบ้านแถวบ้าน
เชิญครับ
และ ต้นขนาดนี้ ขึ้นไป แต่มันบาน
เก็บได้
ค่ะคือเก็บได้เลย ถ้า ขนาดดอกเล็กกว่านี้ให้เราเอาไว้ก่อนเท่านี้ เพราะว่า ให้มันบานกว่านี้เราก็จะได้น้ำหนัก ให้เราเก็บทีละดอก แล้วก็เห็ดบด มันขามันจะหยาบแล้วก็จะเหนียว
นะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับทานน้ำแล้วไปรอนั่งรอที่นี่ก่อนครับเพราะว่า
เราก็จะเหลือไว้แล้วก็ค่อยกลับมาแต่งหน้าอีกครั้งหนึ่ง
นะครับจะให้ดื่มครั้งเดียวเลยครับค่อยทานข้าว
ค่ะคือเห็ดบดจะมีการแต่งหน้า
นะครับ
ก็คือให้เก็บทีละดอกเลยเก็บตรง
พอดีผมกลัวเป็นลม ให้มานั่งก่อนครับ
เห็ดบดคือให้เก็บตรงมันจะมีข้อ ตรงขามันนะคะ
ต้องเฉียงหรือตรงหรือยังไง
แต่บางพื้นที่ เขาจะเน้นว่าดอกเท่านี้ราคาอีกแบบนึงนะดอกเท่านี้ราคา
จะมีเลนของมันอยู่ ที่โรงเรียน
เราก็
ก็ที่บอกมาเป็นอย่างนี้คือมัน
มันแห้ง
ฝ่อแห้งไป
ค่ะ
กุดลังนี่จังหวัดไหนคะ
มันมากับตัวนี้แล้วคือเชื้อ
ที่วันนั้นอยู่สารคาม
แสดงว่าถ้า การเก็บก็คล้ายๆกับเห็ดขอนใช่ไหมก็ต้องเลือก
กุดลัง
ก็คือบางทีมันออกมามันมี เล็กบ้างใหญ่บ้าง
ค่ะใช่ค่ะแต่เห็ดขอนเนี่ย ถ้า มันจะเป็นดอกเล็กๆนะคะ ก้อนหนึ่งมันจะมีดอกเล็กดอกใหญ่
แล้วเราจะไม่ตัดหมดใช่ไหม
เราจะเก็บทีละดอกค่ะ
เก็บอ๋อเก็บก้อนในทีละดอกใช่ไหม
แต่ละครั้งนึกว่าต้องตัดทิ้งหมดเลยมันไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ละก้อนเก็บทีละดอกใช่ไหม
เล็กๆแค่นี้ค่ะเราเก็บได้ไหมเราเก็บได้พ่อค้าเขาชอบด้วยค่ะแต่เราก็จะเสียกำไรเรา
เอายังไง
ไม่ได้นะ
ดอกนี้ดู
ก็ตัดตรงข้อมันนะคะ
เหมือนเดิมเหมือนที่เมื่อกี้ได้เก็บกันนะครับ คือเราต้องเตรียมที่รับมีดไปด้วย ครับเพราะว่ามันไปเร็วมากเลยใบมีดเราครับเราคมขนาดนี้
มีดเอาเป็นคัตเตอร์แทน
คือ มีดจะดีกว่าเพราะว่า
มีดปลายแหลม
ครับเพราะว่าตัวนั้นมัน ยังไงความคมเหมือนเมื่อกี้ที่ฟังเสียงไหมครับมันยังไงเราต้องได้ รับมีดอีกทีครับนี้พอเหลือตอนะครับ อันนี้คือพอเราเก็บไปแล้วมัน พูดถึงว่า เก็บจนหมดลงแล้วครับผมก็คือใน ตอนที่เราเก็บเนี่ยก็คือรดน้ำ3เวลาเหมือนเดิมนะครับ ตอนที่เราเก็บดอกเสร็จแล้วก็ยังมีดอกอยู่ก็รดน้ำ3เวลาเหมือนเดิมครับหรือว่าเรารีบแล้วก็เก็บเลยก็คือ มันยังไม่นั้นแล้ว ครับ แต่งหน้า
ไม่โดนหน้าก้อน
แต่งให้หมดแล้ว
ค่ะ เราจะไม่โดนหน้าก้อน
อย่างงงวิธีนั้นนะครับกับวิธีนี้ต่อไป พอเข้าใจไหมครับหน้า2อุณหภูมิเท่าไหร่ก็ได้ เราก็คือถ้าเราอยากให้มันร้อนนะครับ ก็ไม่ต้องเอาผ้าสแลมลง นะครับให้ผ้าดำส่วนอันนี้เอาออก
อะไรคะอันนี้
ยาคา ฟางตอนที่เราใส่ไว้เอาออกเลยออกให้หมดเลยคือให้มันร้อนแล้วตอนนี้
โอเค
พอเราปิดมืดปิดหมด
ไม่นี่คือความต่างจากหน้าแรกนะ
ครับต่างเราคือคนละขั้วเลยตอนนี้
ยาคาออกแต่ว่าเต้นใส่ไม่ต้องเอาออก ผ้าใส่มันจะตาย
อยู่เหมือนเดิมตายตัวเหมือนเดิมครับครับจากนั้นปุ๊บ ตอนแรกเรา ก็ผ้าลง เอาผ้านั้นขึ้นปุ๊บเราปิดผ้าเทปเหมือนเดิม ปิดไม่ให้ลมเข้าปุ๊บ แต่ตอนนั้นน่ะเรารดน้ำอยู่แล้ว ก็คือตอนที่เราจะผ้าลงอ่ะรดน้ำปุ๊บสมมติเราแต่งวันนี้ เรานับของวันพรุ่งนี้เป็นวันที่
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่น
ยังมีความรักน้ำใจรอยยิ้มละมุน พ่อแม่พี่น้องไออุ่นฟูมฝากรากเงาฝากฟัง
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ฟ้ายังมีดาวมีตะวันแสงทองส่องหวัง
พึ่งภูมิปัญญาเลือกสวนไรนาสร้างทำท่าทาง
กี่คนหอบฝันทวนทางหวนคืนมาซบ แผ่นดิน
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา